ทีมที่กำลังปั้นอยู่นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาลง War Class 4กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็
เนี่ยคอมอะไรเนี่ย
คนเยอะจังวะ
ไม่รู้อันนี้คือมากันแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ
PLLN
จู่ๆธรรมะก็มากันพอสมควรเลยนะครับ เพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะ วันนี้หมัดก็มานะครับผม แล้วก็มีธนูน้อยใจเก่าเขากลับมาเล่นแล้วนะ
อยากโดนมันกระทืบครับ
เขามีมังกรที่หลังด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ น้อยใจเขากลับมาเล่นแล้วดีเจเบิร์ดก็ตอนแรกก็จะไม่ทันนะ แต่สุดท้ายก็มาทันนะครับ เพื่อนๆนะ เรามาดูกันว่าทำมีใครบ้างกันดีกว่า
รับรักรับโน้ยหน่อย
มีเด็กลาวครับฮิโซกะ แล้วก็กินนมนอน แล้วก็ไวท์สวอนครับที่ผมว่า พอเล่นได้เลยนะครับผมกับวอลของอาธรรมนะครับ ก็ เรามาดูกันครับว่าวอลวันนี้จะสนุกกันขนาดไหนนะครับ ก็เชิญดูกันไปแบบเพลินๆตามสโลแกนพวกเราได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าผมจะไม่กดยาอะไร
ขอพับโลหน่อยนะ
หน่อย
ขนาดนั้นนะ เพราะว่า
รับโนหน่อย
มันสามารถที่จะลุมกันได้ครับวันนี้นะ แล้วก็ไม่ ฝั่งนู้นเขาอาจจะไม่กดยากันด้วยนะครับ
โนหน่อยไว้
แล้วก็ เอาเป็นว่าเล่นกันไปตามมีตามเกิดก่อนแล้วกันเนอะเพื่อนๆนะ แล้วก็
เอ้ย
ขอบัฟโลหน่อยยังไม่ได้บัฟโลเลย
ไม่ได้กินเลยเนี่ย
โอเคผมขอโทษครับ
เออ
ขอบับ
เพื่อนๆใจเย็นใจเย็น
เย็นห้าพอเริ่มยังเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ ย
เออบัวพูดมาก
หมดแล้วจบแล้ว
อ้าวผมขอโทษเดี๋ยวไปแล้วเนี่ยแหม
จบแล้ว จบแล้ว ไปครับ
เอาคนนี้
โอเคนินตาต้านะ
อุ้ยบอลเล่นกดอะไรอ่ะ
ผมยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเบิร์ดต้องใช้เหรอ
ไอ้
เฮ้ยเบิร์ดนินโนหนึ่งเขาต้องใช้เหรอ โนหนึ่งเขาไม่ใช้กันนะเว้ย้จริงๆแล้วอ่ะบัฟมัน
โอ
มีตอบนุ่น
เฮ้ยกระบี่นาโนะปะเนี่ย ตัวเนี้ยของโหดอยู่กระบี่เนี่ยตัวเนี้ยนาโนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่
ไหนไหนอภัยอภัย
ใช่ไหมครับอ้าวล่วงไปแล้ว
โอ้
ไล่เก็บซากนุ่นโนน
ไหนไล่เก็บซากอยู่ไหน เฮ้ยกินนมนอนมาแล้วเพื่อนๆ
ไม่พูดถึงไง
กินนมนอนเหรอ
สวัสดีครับกินนมนอน
เหรอครับเด็กครับ
ต้อนรับหน่อย
เอ้าจัง
โอ้โห
น้อยก่อนเลย
damage ใครอะ แม่ง damage ใครอะเมื่อกี้เฮ้ยยุทธหัตถีว่ะ
ผมก็กำลังกินนมไง
ยุทธหัตถีทวนดีล้านกว่า
เฮ้ยเด็กเรากดอะไรอ่ะ
เด็กล้านห้าบาบายา
โอ้โหไวท์สวอนโคตรไอ้นี่
เหี้ยละ
เออบาบายา
เลย
โคตรอึกเลย
เอาหน่อยดีกว่า เอาหน่อยดีกว่านะไม่งั้น
ใจเย็นเด็กเรา
damage ไม่มีนะครับโอ้โหเด็กลาว เอาเรื่องว่ะ
เขากดอะไรอ่ะโอ้โห
เรียบร้อย
เอ้า อืม
เฮ้ยดาบไวท์สวอนตีกับเบิร์ดอยู่เราต้องช่วยเบิร์ดไปเนี่ยเพื่อนๆโอเคผมตีเข้าแล้วนะถ้าไม่กดไวช็อคในวันนี้ก็ ตีไม่เข้าเลยนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่าวันนี้ก็กดแค่กำจัดหญ้าก็พอแล้วนะครับเพราะว่า
โอ้ มันเป็นศึกของศักดิ์ศรี
จำนวนคนเราค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย นะครับ
โอ้
ลุยเลยครับ
ลูกพี่มาล็อกยอด
แล้วเมื่อกี้มีทวนยุทธหัตถีเลยนะครับผมดีล้านกว่าโหดมากๆเลยนะครับเป็นทวนตัวแรกที่ผมเคยเห็นเลยนะ ในวอลคาร์ด4นะครับที่แบบดีล้านสองนะ
ล้านห้า
1,500,000เลยใช่ไหมครับ
ใช่ซื้อมาไว้
ไม่ยิงแล้ว
ไว้สวอนแตก
ห้า
แรง
ไปแล้วกินนมนอนมาแล้วครับโอเคล่วงนะ
ห้องกินนอน
โอเคโอ้โหเด็กลาวน่าจะกดแบบโคตรเต็มอ่ะเอาแบบว่ากันตรงๆเลยนะเพราะว่า
ก่อนเลย ยิงแรงมาก
นี่มีรถเกาะแล้วผมข้างด้วยก็ยังตีเนี่ยดูดิ
โอ้โห
โอ้โหโอเค
ดูดิ
โอเครู้เรื่องแล้ว โอเค โอเคกดแบบเยอะจริงๆอ่ะ รอบนี้
โอ้เขายิงผมหมื่นนึงอ่ะ
ความจริงน่าจะกดเต็มว่ะเพราะเด็กลาวกดหนัก ออกมาก่อนออกมาก่อนครับออกมาก่อนนะเพื่อนๆนะออกมาก่อนแล้วกันนะ
ข้างมั้งน่าจะข้าง
ใช่ครับข้างอยู่นั่นแหละ
ตั้งแล้วมั้ง
กดช็อคกันได้นะวันนี้วอนนี้มันวอนนี้มันไวท์สวอนก็กด
ใจเย็น
แม่งมาแล้วรอหมอผมแล้วเพื่อนๆเอาแล้วว่ะ โอ้โห1,000
ๆ
โอเค
อ้าว
ชงนมนอนพี่ต้าล่วงนะ โอเคไป
ได้พี่
กดช็อกกดช็อกอย่างเดียว
เอาธนูกินนมนอนก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆรอข้างแป๊บหนึ่งนะ เอาหมอออกมาหน่อยก็ได้ครับเบิร์ดเบิร์ดไม่ได้อยู่นี่
ได้ครับ
หมอผมมา
เขาเอาหมัดไม่ตายหรอก ผมว่า
ผม ใคร
ยากฝั่ง
เอาใคร
เฮ้ยอ้าวเรียบร้อย
นู้นอะ
ครับ
โอเคเด็กลาว
โอ้ เฮ้ย พี่มั่ง
เด็กลาวโอ้ยเด็กลาวไม่ข้างแล้วเด็กลาวไม่ข้างแล้วเล่นได้ครับเบิร์ดเอาเลยสาวไปยาวๆโอ้โหข้างว่ะ
ตีโคตรแรงโอ้ 13,000
อ๋อเนี่ยเด็กลาวอย่างเงี้ยกดยาอย่างเงี้ยคุ้มผมบอกเลยเพราะว่าธรรมะเยอะมากเลยแล้วเขากดคนเดียวเขากดเต็มเขาสู้เราได้นะ
อืม
ผมว่าเล่นอย่างเงี้ยคุ้ม โดนผมโดนจังหวะนี้ผมต้องโดนแล้วไว้สวอนล่อผมแล้ว
เฮ้ย โดนแก้เลย อืม
ไม่น่ากดกำจัดเลยว่ะ เพราะว่าลืมไปว่ามีเด็กลาวที่แบบว่ากล้าเล่นอยู่นะของอาธรรมครับ
เออ
เด็กลาวเขากล้าเล่นมาน้อยแต่เขา100
ไม่
เปอร์มากๆครับผมให้200เลยด้วย ในเครดิตของตัวเด็กลาวเลยนะครับ
มาเถอะจ้า
ไม่อันนี้เป็นอะไร
โอ้คนเดินไม่ได้เข้าล่วงไป
มาแล้ว
เฮ้ย
อะไร
โอ้
ไข่
ลูกพี่ก๊อต
เฮ้ยท่า
ลูกพี่ก๊อตเรียนวงเลยอ่ะ
ไอ้แจ็คดูท่าไอ้แจ็คดิโอ้ทุเรศเหมือนผมเลยโอ้
ไว้เลยนะ
มามี
โอ้แจ็ค
นะครับกินน้ำร้อน
แจ็คได้ล็อกกับแจ็ค
จัดการ
เฮ้ยโอ้โ
โอ้
ล่วงกันเป็นมะม่วงอ่ะผมบอกแค่นี้แหละ
ห หมื่น หมื่นหนึ่งอ่ะ หมื่นหนึ่งอ่ะ
ผมบอกเลยว่าล่วงกันเป็นมะม่วง
เออคนละสิบ
ล่วงไป
อืม บอก
ไม่ข้างนี่สู้ไม่ได้อะ
ล่วงไปแล้วเด็กลาวชงนมนอนโอเค
ธงเหรอไม่ใช่อ๋อ
เฮ้ย
ล่วงไปดิกินนมนอน
จะ
เฮ้ย
ล่วงไปแล้วโอเคครับ
มันยังไงมันยังไง
ฮิโซกะฮันเตอร์คันเตอร์ล่วงไปแล้วครับเพื่อนๆ
จะ
ป่า
โอเค ล่วงกินนมนอนสวัสดีครับ
นอนละจ๊ะเฮ้ยเพิ่มเดินไม่ได้เพิ่มเดินไม่ได้ก็ตาย อะไรครับอะไรครับ
ใครก็ได้ครับมีตัวไหนเอาเหลือตัวไหนก็ล่อตัวนั้นเลยครับ
เด็กลา
เอ้ยพี่ต้าโอ้โหไม่ล่วงวะ
โอ้พี่ต้าผมเห็นนะผมเห็นนะผมเห็นนะผมบอกให้
มา
โอ้โห
เกือบล่วงแล้วเกือบล่วงแล้ว
วูบอะเกือบวูบอะ
เฮ้ยกดผิดโทษ
นี่
เกือบวูบอะผมบอกเลยเมื่อกี้
เลือดแล้วเนี้ย เลือดขึ้นเยอะ กูกินเอ็มร้อย
เฮ้ยกดผิดกดผิดโทษ
ฮิโซกะฮิโซกะ เรียบร้อย
กูกินเอ็มร้อยมา
ล่วง เฮ้ยแจ็คล็อกหน่อยดิแจ็คอยู่ไหนวะ
แจ็คไม่เล่นแจ็คไปเล่นกับไฮโซอย่างเดียว
อืม
แจ็คไปเล่นกับไฮโซเหรอไอ้แจ็คโอ
ไม่รู้จะกิน
้ย หมดกัน
ไปตีโตมาโมโหใหญ่
นั่นไงเอ้าเนี่ยไฮโซอยู่เนี่ยไอ้แจ็คอยู่ไหนอะเอ้าแจ็คเอ้ยไม่ใช่แจ็คนี่หว่า
ยังไงไง โอ้โห เขาไม่แวะเราเลย
เอาไม่ใช่แจ็คนี่ไม่ใช่แจ็ค
โอ้โห
15,000
วิ่ง
นอนแน่นิ่งกันอะ
เด็กลาวก็ลูกครับ
น่ะหนักกับผมอีกแหละ15,000
<laughs> ใครโดนวะ
ผมไม่ได้
เฮ้ยเบิร์ด
ขายนินจาไก่
ผมว่า
เปลี่ยน
นินจาตีไก่อะ
ถ้าไม่ไหวก็ไปตีไก่ในบ้านเขาก็ได้นะจริงๆถ้ายืนไม่ไหวจริงๆอะ
อ่าตีไก่เนี่ย เอานมกินนมนอนใช่ปะอืม
<laughs> เฮ้ยเอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันก๊อตก๊อตก๊อตเอาตัวเดียวกัน
ผมเอากินอยู่โอ้โหโคตรแรงเลย
เรียบร้อยเด็กลาวนะเด็กลาวเบิร์ดไปสาวหน่อยดอกนี้เคสวย
ปรับ
อ้าว
เฮ้ยยืนนิ่ง
เอา เฮ้ย อะไรวะเอา
โอ้
เฮ้ยพี่เบิร์ด
13,000
เอาเชียร์แล้วเอา
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
โอ้
โอ้โหเด็กลาวข้างเด็กลาวข้าง
สุดจริงเลย
ในจะข้าง
ผมบอกเลยธนูว่าสองข้างนานจัด แค่นั้นแหละ
เนี่ยแม่งยิงทะลุเลือดอ่ะ
ใช่ใช่ อย่าตีผมเลยอย่าตีผมเลย
โหดจัด
ผมเกือบตายเลยเด็กลาวครับผม
กูตีปั้น
เกือบแตกแล้วเด็กลาวมานี่มานี่มาสู้กันตรงนี้ <laughs> ผมกลัวคุณนะวันเนี้ย ช่าง
จริงดูดิ
รุนแรงมากอะ damage เด็กลาววันเนี้ย
ยืน แบบโอ้แม่งจอดำแบบไม่รู้ตัวเลย
เอ้ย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 เรื่องมาแล้วเอ้ย
ล่วงมาแล้วโอเค
ดูดิมันยิงแบบดอกเดียวหายดอกเดียวหาย
นี่ครับน้องๆ
ได้ครับได้
ดีครับดีครับดีครับ
ฮิโซกะก่อนฮิโซกะก่อนเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
เฮ้ย
เคลียร์พื้นที่โอเค
โอ้ยพี่ต้าโอ้โห
เด็กลาวกวาดเรียบแล้วมั้งวันเนี้ย หมุนแรงจังวะ
หล่ออะผมบอกให้คลิปเดียวหล่อเลย
ดูดิ
โอ้10,100
ดู damage มันดิ
โอ้ยอย่าทำผมอย่าทำผมผมสู้ไม่ได้หรอกวันเนี้ยเอ้ย โอเค โอเคออกมาพอสู้ได้หน่อย
มังกรที่หลังมันไม่ได้ช่วยถึงเลยเนี่ย
เอาเอากลับ
อะไรกันนะ
ไอ้พูดนี้ผมเขินเลยเนี่ยเขินเลยเนี่ย
นี่ไง
ไอ้ผมไม่ได้กดช็อคสู้มันสู้ไม่ได้
นี่แหละหมุนเข้า7เข้า8เข้า7
อืมอืม
ก้อนหันหลังมาเด็กเราหน่อยสวย
อืมอืม
เฮ้ยไอ้มาไอ้แจ็คมึงเอาสักทีเถอะ นั่นแหละ
โอ้พี่ตาไม่ลดก่อนเลย
ฮิโซกะนั่นแหละ
ทำไม
เฮ้ยเบิร์ดไม่ต้องนี่เบิร์ดไม่ต้องไอ้แจ็คมันบอกว่า
ตีไม่เข้า
มันล็อกของมันเองไม่ใช่เหรอ
โอ้ ใครมันยิงวะโอ้โห
ต้อง ได้ นั่นแหละ
โหไวท์สวอนก็อึดเถอะ
เอออึด
ล่วงไปแล้ว กินนมนอนก่อนไหม
เก็บไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยโอ้โห อืมตายเลย ไหนครับไหนครับ
เฮ้ยพิต้าไม่ร่วงเหรอ
เฮ้ย
ผมร่วงก่อนแล้ว
ล่วง <laughs> ล่วงก่อนเลย
เอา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 
ไม่ได้หรอกคนหน้าตาดีเหี้ย
เอ้ยแจ็คช่วยหน่อยเว้ย
สุดยอดเลย
ช่วยไอ้นี่หน่อย
เฮ้ย อิสุกะเฮ้ย
โอ้ไวท์สวอนบอกเลยว่าโอ้โหตีไม่เข้าอ่ะนี่กดช็อคแล้วนะ
วิ่งแล้ว
กดช็อคคัมภีร์ damage 2 อัน ยังตีไม่เข้าอ่ะ
ใครกดช็อค
เนี่ยน่าจะกดทิป5-4ด้วยซ้ำเนี่ยไวท์สวอนอ่ะ
พี่กดช็อคเหรอ
ผมพูดได้เลย ล่วงไปแล้วโอเคกินนมนอนก่อนแล้วกัน ล่วงไปแล้วโอเคไวท์สวอนแล้วกัน
มีนี่เลย มีแค่กำจัดเลย
แต่ว่าฝั่งเขาไม่น่าจะกำจัดว่ะดูดิ
เออว่ะ
ตีแบบ โคตรรุนแรง
ก็ ล่วงเอาล่วงเอา
อันนี้เอาไว้สวอนใช่ปะ
เนี่ย
อุ้ย12,000เลย
มีก๊อตอะพอสู้
เอ้า
ตีหมอก็
ได้กดยาเท่ากันไปลุย โอเคได้อยู่ครับ
ปักต้องให้ตีแปดโอ้โห
ล่วงไปแล้ว
ยอมเลย
โอ้โหสุกะไม่แวะเลย
เรียบร้อยไปก่อน
อือ
ไอ้แจ็ค
ไวท์สวอนนั่นแหละไวท์สวอนสักทีเหอะสักทีเหอะ แช่ผมหลายรอบไวท์สวอนอะ ไวท์สวอนอะไวท์สวอนอะหืม
พี่เด็กเรา
หืม หืม
เฮ้ย
ยิงไม่เห็นวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
หืม
มันเสียดาบไว้เป็นไงว่า
หืม
โอ้ยเกือบสวนได้แล้วนะ
damage คนเดียวจบไม่ได้จริงๆอะ
เรียบร้อย
ไม่จบไม่จบถึงเข้าตัว
นินจาไปก่อนเรียบร้อยโอ้โห11,000
แต่วันนี้ทำไมผมไม่หมุนเลยอะเดี๋ยวสักครู่นะ
เฮ้ย
เรามายามาล้างยา
โอเค โอเคล่วงแล้ว
เอ้ยเมื่อวานใครถามว่าจะเอายาบอส
ยาบอสไม่เอา
ผมนี่แหละที่ว่าตอนแรกที่ว่าจะเตรียมให้มี่ไงแต่มี่ก็ตายไปก่อนไง
อ๋อ ลืมผมลืม
เด็กเล่า
จะเอาเมื่อไหร่ก็บอกผมก็มี
เฮ้ยออกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยแจ็คมาดิแจ็คโอ้โหล็อกให้หน่อยดิแจ็คแจ็คอยู่ไหนวะ
ข้างข้างเหรอ
นี่ออกมาแล้วนั่นเห็นไหมแปด
ไอ้แจ็ค
ตามไม่ออกเลยวะเออโอเค
เห็นไหมโอ้เห็นไหม ทีมผมทีม
ดีครับ
ไอ้แจ็ค
กินนมนอน เอ้าไปไหนละ
อ๋อ
ปั่นวะ โคตรปั่นอ่ะ ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมาแล้ว ไอ้แจ็ค
โอ้โห damage จัด
โอ้โห200ทุเรศจัดอ่ะ
เฮ้ยเธอปอกทุเรียนเป็น
ล่วง เอาดู บุ๊บ
เดี๋ยวปอก
พิษเลยครับพิษเลยพิษเลย
โอ้โห เหี้ยเจ็บโอ้โห14,000ฮัลโหล
ผมตีมันนี่
หน้าล่วงนะฮันอ่ะ
แล้วผมตีหันตัวนี้
เอาเฮ้ย
การกดหนักอยู่
8 5 6 8 3
เดี๋ยว อ๋อแม่งไม่ได้กดกล่องก็ว่าทำไมแตกวะ
ตัวเลขแค่ไหน
ลืมกดกล่องวะโธ่ งงเลยจู่ๆวูบ
โอ้โห
กูถอยยังเร็ว
แอง อย่างปลาบิน
ลุยครับลุย
ร่วงต่อหน้า
ไป
เอาไว้สวอนก่อนนะไว้สวอนอ้าวแตกเรียบเลย เอาใครอะเอาใคร
ก็แตกอยู่ไง เดี๋ยววิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ย damage เด็กเราแบบ แต่ฟักจัดอะเอาจริง
โอ้โห
เอาใครก่อนเอาใครก่อน
13 อ่ะ
คิดไม่ได้อะคือแบบผมตีไม่เข้าอ่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยว
คือแบบตีไม่เข้าอ่ะ
ครับ โอ้โห 14,000
เอาไว้สวอนก่อนแล้วกันเด็กเราวันนี้เอาจัดอ่ะ
ลด13,000อีกลดพื้นที่
แต่ผมว่าให้เขาเหอะเพราะแบบเขาโอ้โห เขาเล่นกับเราทุกวัน
ยืนไม่ได้ครับ
จุกจัดเลยเจอเข้าไปเนี่ย
หน้าแหกเลยเนี่ย
เฮ้ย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 ยังจะเอาผมอยู่อีกเด็กลาว เฮ้ยเฮ้ยผมมาวันนี้ผมมาดีเด็กลาวอย่าทำผม ผมมาดีครับผมมาดี
เฮ้ย เฮ้ยกีตาร์เอามึงร่วงวะเนี่ย
<coughs> เอาปั้นก่อนดีกว่ารีด damage โอ้โหไม่มี damage นี่คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยรีด damage จากปั้นแป๊บนึง
โอ้ เด็กเรา
ตีอยู่ตั้งนานเด็กเราเกิดปุ๊บตาย
<laughs>
โอ้โห สุดจริงๆพี่แก แรงจัดอ่ะ เดี๋ยวต้องล้างกำจัดทิ้งแล้วเนี่ยพี่แกเล่นแบบเนี้ย
พี่พัดรับให้ไหนอยได้ไหม
ได้ครับได้ ไปลุยกันต่อ
โอ
เฮ้ย้ ครับเฮ้ย
เบิร์ดเอาป่ะเนี่ยเบิร์ดเอา buff ป่ะ
แตก
เอาครับเอา
ไม่ให้
เด็กลาวมา
ขำแห้งขำแห้งไม่รู้จะพูดอะไร
มาเด็กลาวจ้า
ลุย เฮ้ยกินนมนอน เป็นตัวเดียวที่ผมตีเข้า โอเคครับผมมาละเด็กลาวนะเด็กลาวนะ
เอาอยู่นะ
ก๊อตเอาหมอดิไม่ข้างตีไม่เข้านะในวงอ่ะ
เออ ไอ้สวอนเป็นยังไงไปไหน
เอาล่วงแล้วเหรอเด็กลาว
รวมหมดแล้ว
สับจอหมอแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยแกะเรื่องว่ะ
โอ้โห
โคตรถึก
มัน
โอเคผมอย่างนี้ผมมั่นใจแล้วล่ะผมไปละลายยาเพราะว่าเด็กลาวเขาลงทุกวอนะเขากดเต็ม เดี๋ยว รอบเที่ยงคืนน่าจะได้เล่นสนุกสนุกกับเขาละ
ก็เดี๋ยวไปตีบอล
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปละลายยานะ
วอ แตกก่อน
ผมไปละลายกำจัดหญ้าดีกว่า
5 6
เดี๋ยวเที่ยงคืนกดเข้า
5 6 8 5 6 8อยู่เนี่ยดูดิเนี่ย
อืม
โอ้ไม่ต่างเลย
ไปเร่งพี่ต้าไปเร่งข้างไง เร่งข้างให้อาธรรม
ครับ
ผมก็เร่งข้างบางทีอ่ะ
28
ไม่เข้าอ่ะให้ทำไง
โหดูดิดูฮันนี่มันกดแบบหนักจัดอ่ะผมตี300อ่ะ
เข้า
เออ
ผมตี 10เนี่ย
แค่กันทั้งตัว
5 6 8 5 6 8อยู่เนี่ยเวรกรรม
โอเคน่าจะล่วง
โอ้ยังไงครับ
สวนล่าอยู่
ตายไม่กล้า
โอเคครับผม
โอ้โห อืม
วันนี้ก็ตามสภาพกันไปครับ ก็สนุกมากๆเลยนะครับผม
สุดเกิน
ลง
วันนี้ก็อาธรรมก็
แตก
ลาว
เต็มที่โอ้โหเด็กเราเฮ้ยกดเยอะขนาดนี้ทำไมตายเยอะจังวะอ๋อเราเยอะใช่ไหม
41เลยอะ
40
เราเยอะ
19 โอเคครับผม 19
คนละ 10เราเยอะไง
ได้ครับผมก็เที่ยงคืนครับผมเจอกันวันนี้2 ทุ่มลาไปก่อนสวัสดีครับ